โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูติ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูติ๋มจะพาเด็กๆไปเรียน หน่วยโรงเรียนของเรา เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนเลยค่ะ
หน่วยโรงเรียนของเรา เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง สถานที่ต่างๆในโรงเรียน เด็กและคุณครูช่วยกันทำแผนผังในโรงเรียน บุคคลในโรงเรียนและหน้าที่ของบุคคลในโรงเรียน การเดินทางมาโรงเรียน และข้อปฏิบัติของห้องเรียนและโรงเรียนค่ะ วันที่ 1 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง สถานที่ต่างๆในโรงเรียน สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ สถานที่ต่างๆในโรงเรียน และทำความรู้จักกับบุคคลที่เกี่ยวข้องค่ะ ในกิจกรรมนี้เราจะเดินสำรวจในตอนเปิดเทอมนะคะ แล้วเราไปสำรวจดูว่า บุคคลที่อยู่ในสถานที่ต่างๆเหล่านี้มีใครกันบ้างนะ วันที่ 2 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทำแผนผังในโรงเรียน สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ การทำแผนผังในโรงเรียนค่ะ จากการที่เด็กๆได้ไปเดินสำรวจโรงเรียนในวันที่ 1 นะคะ ในวันนี้เราก็จะมาทำแผนผังของโรงเรียนของเราค่ะ ซึ่งครูบีขอบอกว่ากิจกรรมนี้สนุกมากๆค่ะ วันที่ 3 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง บุคคลในโรงเรียนและหน้าที่ค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือทำความรู้จักกับบุคคลในโรงเรียน และมารยาทการทำความเคารพต่อบุคคลในโรงเรียนค่ะ เช่น ท่านผู้อำนวยการ หรือผอ.ค่ะ คุณครูทั้งที่เป็นคุณครูประจำชั้นของเรา และคุณครูท่านอื่นๆด้วยค่ะ คุณป้าแม่ครัว คุณลุงนักการภารโรง หรือบุคลากรท่านอื่นๆค่ะ วันที่ 4 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การเดินทางมาโรงเรียนค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ การเดินทางมาโรงเรียน มีวิธีการยังไงบ้างนะ นั่งรถตู้ หรือรถบัสของโรงเรียน ปั่นจักรยานมาโรงเรียน นั่งมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียน นั่งรถยนต์มาโรงเรียน และหนูเดินมาโรงเรียนค่ะ เด็กๆ มาโรงเรียนด้วยวิธีไหนกันบ้างคะ แล้วมาบอกคุณครูในตอนเปิดเทอมนะ วันที่ 5 เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ข้อปฏิบัติของห้องเรียนและโรงเรียนค่ะ มีอะไรบ้างคะ การช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของห้องเรียน การมีมารยาทในห้องเรียน การเล่นเครื่องเล่นสนามอย่างถูกวิธี การทำความเคารพต่อคุณครู และการช่วยเหลือบุคคลต่างๆที่เราพบเจอ เด็กๆทุกคนทำได้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ หวังว่าเราจะได้พบกันที่โรงเรียนเร็วๆนี้ โชคดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ